เคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ ถ่ายรูปแล้วก็ video ด้วยโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยจนพื้นที่เต็ม แล้วก็ไม่ได้เอาไป backup กับคอมพิวเตอร์ โดยเพื่อนๆ หลายๆ คนเนี่ยก็อาจจะเลือกใช้งานตัว cloud ต่างๆ ที่มีให้ใช้งานในอินเทอร์เน็ตนะครับ Google Cloud Google Photo iCloud นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะให้พื้นที่พื้นฐานมา 5 GB 15 GB ซึ่งในบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่พอกับการเก็บข้อมูลของเราที่มีเป็นร้อยหลายร้อยกิกะไบต์นะครับ ทั้งรูปแล้วก็ video บางคนเนี่ยก็ยอมจ่ายเงินรายเดือนนะครับเพื่อที่จะให้ได้พื้นที่จะเก็บข้อมูลเพิ่มเติมใน cloud นะครับเพื่อให้สามารถ backup ภาพแล้วก็ video ของเราบนโทรศัพท์มือถือได้ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเพื่อนๆสามารถสร้าง cloud ส่วนตัวสำหรับเก็บภาพแล้วก็ video บนตัวบอร์ด Raspberry Pi ได้ โดยใช้งบเพียงไม่กี่บาทแค่นั้นเองครับ โดยเครื่องมือที่เราจะมาใช้ในการสร้าง cloud สำหรับเก็บภาพและ video บนตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยมีชื่อว่า Immich นะครับ ตัว Immich เนี่ยเป็นตัวแพลตฟอร์มจัดการรูปภาพและ video รูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถ host บนตัวบอร์ด Raspberry Pi ที่เรามีได้นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับพวกอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลเพิ่มเติมอย่างพวกฮาร์ดดิสก์นะครับหรือว่า SSD อะไรก็แล้วแต่ที่มีพื้นที่จะเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการจัดเก็บภาพและ video นะครับ โดยหลังจากที่เรา host ตัว Immich บนตัวบอร์ด Raspberry Pi แล้ว เราก็สามารถติดตั้งแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือของเรา เพื่อให้ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยทำการ backup ภาพและก็ video เข้าสู่ตัวบอร์ด Raspberry Pi ที่ host ตัว Immich Server อยู่ โดยภาพและ video เนี่ยก็จะถูกมาเก็บที่ตัว Hard Disk Drive หรือว่าอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลที่เพื่อนๆเลือกนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ต่างๆของตัว Immich เนี่ยก็แทบจะไม่แตกต่างกับบนตัวโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแยกภาพจากหน้าของบุคคลนะครับ หรือว่าการแยกภาพจากตำแหน่งของภาพที่ถูกถ่ายเนี่ยก็มีฟีเจอร์ต่างๆให้เลือกใช้งานมากมายเลยครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจในการที่จะลองสร้างตัว Cloud Server สำหรับเก็บภาพและ video ส่วนตัวขึ้นมาสักเครื่องหนึ่งนะครับ ก็ลองคลิกที่ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อเข้าไปดูว่าวิธีการทำเนี่ยมันทำยังไง และใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ผมรับรองเลยว่ามันคุ้มค่าที่จะลงทุนอย่างแน่นอนครับ